สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกว่านี่ค่ะ
หวีผม
ช่อง TikTok ของเรานะคะ ก็คือช่อง Grace นะคะ G Love นะคะ หรือว่า 066._2 love นะคะ
หวีผม
คนก็ไปกดติดตามกันได้เลยนะคะ ค่ะ ชื่อช่องนะคะทุกคนนะคะ พิมพ์ แบบรูปค้นหามันจะเป็นรูปประมาณนี้นะ แบบนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นรูปแว่นขยายอะ่ะ มันจะเป็นรูปแว่นขยายทุกคน ให้ทุกคน คลิกเข้าไปนะคะ เราก็พิมพ์ตรงเนี้ยว่า ค่ะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวขีดเส้นไม่ตก ค่ะ คนจะพิมพ์เลือกพิมพ์ตรงนี้นะคะ
เลือดขวาดูดิ
หรือว่าพี่เลือกพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้เราเปลี่ยน โปรไฟล์แล้วนะคะ ขออนุญาตไม่เปิดโปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์เนี่ยก็จะเป็น
หวีผมมาหวีหน่อย
เหมือน กับว่ารูปเนี่ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราเปิดให้ดูแล้วกันนะ
มีเปล่าหวี
มีเสียงก่อนนะคะ จะได้ไม่มีเสียง
เจ้หวีไหนอ่ะ เจ้หวีไม่
นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ นี่ค่ะ จะเป็นช่องเราโปรไฟล์ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ นะคะ นะตรงนี้นะ เดี๋ยวไว้ค่ะ นี่ค่ะช่อง หรือว่าตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะคะ โปรไฟล์จะเป็นแบบนี้เลย
หวีผม
นะคะ เดี๋ยวเราใช้นี่ดีกว่าค่ะลูกศร ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้ นะโปรไฟล์นะคะก็จะเป็น แบบนี้ นะคะ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็ไปดูวิดีโอแล้วไปกดหัวใจให้ได้นะ แสดงความยินดีได้ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย